สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ Doctor Drink นะครับ จะ มาทำคลิปเกี่ยวกับ การวิเคราะห์คุณภาพน้ำของตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญนะครับ โดยวันนี้ผมก็จะ ไปเก็บตัวอย่างน้ำนะครับ ภายในซอย ที่ผมอยู่นะครับผม โดยที่ผมสังเกตเห็นเนี่ยตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญเนี่ยมีอยู่ประมาณสัก หกเจ็ด ตู้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองสุ่มเก็บตัวอย่างน้ำมา แล้วจะมาทำการวิเคราะห์ คุณภาพน้ำดูนะครับ ว่าในแต่ละตู้เนี่ย จะมีคุณภาพน้ำเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญ มันจะ กรองด้วยระบบ อาร์ โอ นะครับ ซึ่งระบบ อาร์ โอ เนี่ยก็ถือว่าเป็นการกรองอย่างที่เคยพูดมาหลายๆคลิปนะครับ ว่าระบบ อาร์ โอ เนี่ยเป็นขั้นตอนการกรองที่ค่อนข้างจะสะอาดบริสุทธิ์เลยนะครับ น้ำดื่มเนี่ยแทบจะไม่มีแร่ธาตุในน้ำเลยนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมก็จะ ไปเก็บตัวอย่างน้ำนะครับ ดูครับว่าแต่ละตู้จะเป็นยังไงนะครับ ไปกันเลย เก็บตู้ที่หนึ่งไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเก็บตู้ที่สองต่อนะครับ ซึ่งก็อยู่ประมาณสักกลางซอยนะครับผม จะเป็นตู้น้ำดื่มบริสุทธิ์ นะครับผม เดี๋ยวเรามาเก็บตัวอย่างน้ำกันเลยนะครับ เดี๋ยวทางนี้ผมจะให้เป็นขวดที่สองนะครับ เดี๋ยวผมจะ เขียนมาร์กไว้ นะครับผม โอเคครับ ไปต่อตู้ต่อไป โอเค มาถึงตู้ ที่สามนะครับ ซึ่งก็อยู่ใต้อพาร์ตเมนต์ หนึ่งนะครับ เป็นตู้นี้ ก็ค่อนข้างมีคนมาใช้เยอะเหมือนกันนะครับ แต่ ตู้สภาพก็ค่อนข้างเก่านิดนึง โอเคครับ เดี๋ยวลองมาดูเก็บตัวอย่างดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ค่อนข้างจะเก่าเลยนะครับ โอเค ทำงานครับ หนึ่งบาท โอเค ประมาณลิตรละหนึ่งบาทนะครับของตู้นี้โอ้โหค่อนข้างแพงเชียว โอเค ให้เป็นตู้ที่สาม โอเคไปต่อตู้ที่สี่ครับผม ที่สี่นี้ก็ในตู้นะครับเขียนว่าเป็น ระบบ reverse osmosis นะครับแล้วก็ ยู วี นะครับ ฆ่าเชื้อด้วย ยู วี ครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาเก็บตัวอย่างกันเลยนะครับ ผมก็ผ่านมาแล้วนะครับห้า ห้าตู้ละ ไอ้สี่ตู้นะครับ ก็สภาพตู้ค่อนข้างจะ ใหม่บ้างเก่าบ้างนะครับก็อยู่ที่ อ่าเราจะเลือกนะครับว่าจะใช้ตู้ไหนภายในซอยนี้นะครับ สำหรับตู้ที่ห้าที่หกนี้ก็ อยู่ตู้เดียวกันเลยนะครับ ก็เหมือนกันครับเป็นตู้ น้ำดื่มนะครับระบบ อาร์ โอ นะครับผม แล้วก็ใช้ อุลตราไวโอเลตในการรังสี ยู วี นะครับในการฆ่าเชื้อ ครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาลองเก็บสองตู้นี้เลยนะครับ และตู้ที่หกนะครับ ตู้นี้ก็มี ไส้กรอง อาร์ โอ นะครับ เป็นขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบแกลลอน ต่อวัน นะครับผม ไส้กรองก็ตันแล้วนะครับ เปลี่ยนไส้กรองเรียบร้อยแล้ว ก็เอามาให้ดู ครับผม ส่วนในตัวนี้เป็นกรองคาร์บอน นะครับ สภาพด้านในนะครับ ก็ น่าจะถึงอายุการใช้งานนะครับ โอเคเอาไว้ที่เดิมครับ ไป ไปต่อตู้ ที่เจ็ด นี่ ตู้ที่เจ็ดของเรานะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เก็บมาแล้ว หกเจ็ด ตู้ครับผม เดี๋ยวเราไป ทดสอบกันดูนะครับ ว่าแต่ละตู้ คุณภาพน้ำจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับ ก็ ครบแล้วนะครับ ตัวอย่างน้ำที่เราไปเก็บมาเมื่อกี้นะครับ ก็มี ขวดที่หนึ่งนะครับ อยู่ปากซอยนะครับ ขวดที่สองก็อยู่กลางซอยนะครับ ขวดที่สาม ขวดที่สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วผมก็จะทำการเปรียบเทียบกับ น้ำ น้ำประปานะครับ อันนี้น้ำประปาเก็บมาจากก๊อกเลยนะครับ แล้วก็ เป็นน้ำดื่มที่อยู่ในท้องตลาดทั่วไปนะครับ โดย เอาเป็นน้ำดื่มสิงห์นะครับ เอามาเทียบซึ่งไอ้น้ำดื่มสิงห์เนี่ยก็ ครองเจ้าตลาดอยู่ในตอนนี้นะครับ โอเคงั้นเรามาดูอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ก็จะใช้ cylinder นะครับ ตวงตัวอย่างน้ำนะครับ แล้วก็จะทดสอบคุณภาพโดยใช้ เป็นตัว วัด ที ดี เอส กับค่า อี ซี นะครับ แล้วก็ มี ไอตัว เช็คความกระด้างนะครับ เป็น indicator นะครับผม แล้วก็ ตัวนี้เป็น ตัว titrant นะครับ ซึ่งจะใช้ในห้องแลบนะครับ พวกนี้ ตัว reagent พวกนี้จะใช้ในห้องแลบในการวิเคราะห์นะครับ ซึ่ง เป็น hardness reagent นะครับ สารละลายที่ใช้วิเคราะห์ความกระด้างนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการวิเคราะห์นะครับ โดยที่จะใช้น้ำตัวอย่างนะครับ ห้าสิบมิลลิลิตร นะครับ หรือว่า ห้าสิบมิลลิลิตร นะครับ โดยจะกรองทุกตัวอย่างเลยนะครับ ใช้ปริมาตรเท่ากันนะครับ ห้าสิบ ตัวที่สอง ตัวที่สาม ขวดที่สี่ ขวดที่เจ็ด ไปเทียบกับน้ำดื่ม ที่ขายกันในท้องตลาดนะครับ แล้วก็จะ เปรียบเทียบกับ น้ำประปานะครับ อันนี้ เปิดมาจากก๊อกนะครับ โอเค แล้วก็อีกอันนึง เดี๋ยวผมจะ ใช้เป็นน้ำ อ่า ที่ ที่ผมทำคลิปที่ที่แล้วนะครับ ก็คือเป็นน้ำกรองจากเครื่องกรองน้ำที่ผมทำขึ้นมานะครับ
น้ำกรอง
โอเค นี่น้ำประปา นี่น้ำดื่มสิงห์ แล้วก็ น้ำดื่มจากเครื่องกรองน้ำของผมเองนะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไป เราก็จะ ทำการ หยด indicator ตัวนี้นะครับ ตัวเนี้ยคือถ้าปกติแล้วเนี่ย ในในเครื่องกรองน้ำอ่ะมันจะเป็นระบบ อาร์ โอ ทั้งหมดนะครับ โดยส่วนมากนะครับ ตู้ตู้หยอดเหรียญอะไรพวกนี้มันก็จะเป็นระบบ อาร์ โอ นะครับ ที่ใช้ในการกรอง แล้วก็จะมีพวกอ่าก่อนจะเข้า อาร์ โอ ก็จะมีถ้าเราหาตาม YouTube ดูนะครับ ก็คือด้านในของตู้เนี่ยมันก็จะมีอ่ากรอง อ่ากรองเซรามิกบ้าง กรองอ่าห้าไมครอนนะครับ แล้วก็กรองด้วยคาร์บอน แล้วก็ที่สำคัญก็คือมันจะมีกรองเรซินด้วยนะครับ ไอ้กรองเรซินเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยจะเช็คได้ว่ากรองเรซิน ในตู้หยอดเหรียญเนี่ยครับว่าอ่ามันจะ มันมันหมดอายุหรือยังนะครับ โดยที่ indicator ตัวเนี้ยเมื่อหยดไปแล้วนะครับ สีของมันเนี่ยถ้าไม่มีพวกพวกความกระด้างหรือว่าพวกแคลเซียมแมกนีเซียมเนี่ยมันก็จะอ่าเป็นสีน้ำเงินนะครับผมสีฟ้าหรือสีน้ำเงินประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้าอ่าไอตัวถ้ามัน สารกรองที่อยู่ในตู้หยอดเหรียญนะมันหมดอายุแล้วนะครับ อย่างพวกเรซินเนี่ยหมดหมดอายุ นะครับ แล้วก็ อาร์ โอ เนี่ยตันอะไรพวกนี้ครับ สีมันก็จะเป็นสีม่วงนะครับ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบจากน้ำประปาก่อนนะครับ น้ำประปาเนี่ยไม่ได้กรองอะไรเลยนะครับ โดยที่แก้วนี้นะครับ ผมจะเป็นน้ำประปานะครับ เราจะหยด ทดสอบที่น้ำประปาไปก่อนนะครับ ใส่ไปสักสองหยด เห็นไหมครับ แปลว่าน้ำประปาเนี่ยไม่ผ่านกรองอะไรมันก็จะมีความกระด้างอยู่นะครับ ก็คือจะมีพวกแคลเซียมแมกนีเซียมอยู่นะครับ ต่อไปทีนี้เรามา ลองดูครับ ลองดูนะครับ ไอ้หนึ่งนะครับ ตู้ที่หนึ่งปากซอยนะครับ เราลองมาหยดดูนะครับ ว่าคุณภาพน้ำเป็นยังไงบ้างนะครับ มาลุ้นกัน โอเคครับ สองหยดนะครับ เห็นไหมครับ คุณภาพน้ำนี่แทบไม่แตกต่างกับน้ำประปาเลยนะครับ แปลว่าการกรองนี้ไม่แน่ใจว่าอ่ามันจะ อ่าเป็นน้ำเดียวกันเลยนะครับผม ส่วนตู้ที่สองนะครับ มาดูครับทดสอบดู ก็ เช่นเดียวกันนะครับผม กรองไม่ได้นะครับ ก็คือสารกรองอาจจะหมดอายุแล้วก็ได้นะครับ ตู้ที่สามครับ ตู้ที่สามก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือ <laughs> เป็นถือว่ายังไม่สามารถกำจัดความกระด้างได้นะครับ ตู้ที่สี่ครับ อ่าอีกหยดหนึ่งนะครับ เพื่อให้สีมันชัดเจนนะครับ ตู้ที่สี่เห็นไหมครับ ตู้ที่สี่เนี่ยถือว่าโอเคนะครับผม ถือว่ากรองความกระด้างได้หมดนะครับ อ่าตัวนี้ค่อนข้างจะสะอาดบริสุทธิ์นะครับ ครับผม โอเค ส่วนตู้ที่ห้าครับ ตู้ที่ห้านะครับ ตู้ที่ห้าก็โอเคนะครับผม กรองได้ ครับผม โอเค ต่อไปเป็นตู้ที่หกนะครับ ตู้ที่หกก็ใช้ได้นะครับผม ถือว่า สะอาดนะครับ สีน้ำเงินครับผม ตู้ที่เจ็ดนะครับ รุ่นที่เจ็ดไม่แตกต่างกับน้ำประปาเลยนะครับ โอเคทีนี้เราลองมาดู นะครับ น้ำดื่มสิงห์นะครับแก้วนี้เป็นน้ำดื่มสิงห์ อ่า ออกสีม่วงนิดนึงนะครับ โอเคแล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นน้ำดื่มจากเครื่องกรองน้ำนะครับผม ก็ นี่ครับ ก็ใกล้เคียงน้ำดื่มสิงห์นะครับสีม่วงนะครับเราก็น่าจะสันนิษฐานว่ามี อยู่นิดหน่อยนะครับผมไม่เยอะนะครับ โอเคทีนี้ เราก็ จะมาทำการนะครับ วิเคราะห์ดูว่าแต่ละแต่ละตัวอย่างเนี่ยครับมันจะ มีค่า hardness เท่าไหร่นะครับค่าความกระด้างอยู่ ในน้ำเนี่ยมีเท่าไหร่นะครับโดยที่ จะใช้ตัวไตแตนตัวนี้นะครับ ใช้ในการไตเตรตนะครับผม โอเค ซึ่ง ในการไตเตรตเนี่ย ถ้าเราใช้น้ำตัวอย่างห้าสิบ มิลลิลิตรเนี่ยครับจะใช้ factor คูณยี่สิบนะครับ โดยทั่วไปนะครับ ซึ่งไอ้ factor ยี่สิบเนี่ยมันก็ในห้องแลบก็จะใช้กันนะครับ ครับเดี๋ยวลองมาไตเตรตที่ น้ำประปาก่อนเลยนะครับ น้ำประปาเนี่ยโดยปกติแล้วมันจะมี ที่ที่ผมทำนะครับมันก็จะประมาณสักหนึ่งร้อยถึง หนึ่งร้อยห้าสิบประมาณนี้นะครับก็จะน่าจะใช้ประมาณสัก อ่าห้ามิลลิลิตรนะครับ ใส่เข้าไปนะครับมันก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนจากสี ม่วงนะครับสีชมพูนี้ครับเป็นสีน้ำเงินนะครับผม แล้วก็เอาปริมาตรของตัวตัวไตแตนตัวนี้นะครับเอาไปคูณ factor ว่า เราใช้ไปเท่าไหร่นะครับ นะครับ นี่ครับมันก็จะเริ่มเปลี่ยนสีเรื่อยๆนะครับจากสีชมพูครับมาม่วงนะครับแล้วสุดท้ายจุดยุติมันคือ ประมาณน้ำเงินนะครับ อ่า อีกหยดนึง โอเค ประมาณนี้นะครับ ใช้ไป อ่า เจ็ดมิลลิลิตรนะครับผมเจ็ดมิลลิลิตรก็คูณสองเข้าไปก็ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบ พี พี เอ็ม นะครับผมในน้ำประปาเนี่ยมีหนึ่งร้อยสี่สิบ พี พี เอ็ม นะครับผมโอเคทีนี้เรามาดูว่าไอ้ขวดที่หนึ่งครับตู้ที่หนึ่งเนี่ย จะมี อ่า hardness เท่าไหร่นะครับ คิดว่าน่าจะเท่าๆกันนะครับ อันนี้ไปแล้ว สามมิลลิลิตร นะครับ อ่า อยู่ ที่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สามจุดแปด มิลลิลิตร นะครับผม สามจุดแปด มิลลิลิตร ก็มี hardness น้อยกว่า ไอตัวน้ำประปานะครับ ก็ถือว่ากรองได้ ระดับหนึ่งนะครับผม สามารถดักจับได้ระดับหนึ่งนะครับ ตู้ที่สองนะครับ มาดูครับเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ เปลี่ยนสีที่ ประมาณห้า หก หกจุดหนึ่งครับผม ประมาณหกมิลลิลิตรนะครับ ก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผม ก็ใกล้เคียงกับน้ำประปานะครับ ไอ้ตู้ที่สองนะครับ ตู้ที่สามนะครับ อ๋อ ตู้ที่สามนะครับ ใช้ไป ประมาณหนึ่งมิลลิลิตรนะครับผม อันนี้ indicator ก็กลายเป็นสีฟ้านะครับ ครับผม ตู้ที่สาม หนึ่งมิลลิลิตรครับประมาณ ยี่สิบ พี พี เอ็ม นะครับ ส่วนตู้ที่สี่ไม่ต้องนะครับ เพราะว่ามันไม่มีนะครับผม ไม่ต้องหยดนะครับ ตู้ที่ห้านะครับ ก็ไม่มีเช่นเดียวกันครับ ตู้ที่หกไม่มีนะครับ และตู้ที่เจ็ดมีนะครับ สีชมพูเลยครับ ก็น่าคิดว่าน่าจะเยอะอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวลองมาไตเตะดูนะครับ ครับผม ก็ใช้ไป ประมาณ เจ็ดจุดหนึ่ง มิลลิลิตร นะครับผม ก็ใกล้เคียงกับน้ำประปาเลยนะครับ ตู้ที่เจ็ดนะครับ โอเค ส่วน น้ำสิงนะครับ ก็ มีนิดหน่อยนะครับ ถือว่าไม่เยอะนะครับ สีม่วงเนี่ยคือหยดไปนิดเดียวก็จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าเลยนะครับ เดี๋ยวลองลองมาหยดดูนะครับ สีม่วงนะครับ ประมาณนี้นะครับผม เห็นไหมครับ นี่ครับ ก็จะ เป็นสีฟ้านะครับ ใช้ไปประมาณแค่ ศูนย์จุด ศูนย์จุดสอง มิลลิลิตร เองนะครับ ของน้ำสิงนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ เป็นน้ำที่สะอาดครับผม ส่วน น้ำกรองนะครับ เครื่องกรองน้ำของผมนะครับ ก็ เป็นสีม่วงใกล้กับสิงนะครับ ก็เดี๋ยวจะหยดดู นี่นะครับ ใช้ไปแค่ จุดหนึ่ง มิลลิลิตร นะครับ ก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะครับผม แสดงว่า อ่า ไม่มีความกระด้างอยู่ในระบบนะครับ มีก็มีน้อยนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ อ่า น้ำดื่มทั้งหมดนะครับ ก็จะ อ่า คุณภาพก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็ อ่า ลองมา วัดไอตัว ที ดี เอส กับค่า อี ซี ดูนะครับ ว่าค่า conduct ดูนะครับ ว่าแต่ละแต่ละขวดเนี่ยจะมีเท่าไหร่กันบ้างนะครับ ครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะ อ่า ลองทดสอบนะครับ ค่า ที ดี เอส กับค่า อี ซี หรือว่าค่า conduct นะครับ ว่าน้ำตัวอย่างแต่ละ อันนะครับ จะมีค่าอยู่เท่าไหร่นะครับ เริ่มต้นที่น้ำประปาก่อนเลยนะครับ น้ำประปามันค่อนข้างสูงนะครับ เครื่องไม่สามารถจะวัดได้นะครับ ก็ค่า ที ดี เอส ค่อนข้างเยอะ ซึ่งอาจจะต้องใช้อุปกรณ์ที่เหมาะสมกว่านี้นะครับ อาจจะเป็นใช้ในห้องแลบ ครับผม ส่วน ค่า อี ซี นะครับ ค่า อี ซี ก็เช่นเดียวกันนะครับ ไม่สามารถจะ วิเคราะห์ได้ปกติมันไม่ไม่น่าจะเยอะขนาดนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวลองไปวัดน้ำดื่มดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค มาเริ่มที่ ตู้แรกนะครับ ที่หนึ่งนะครับ อ่า จะมีค่า ที ดี เอส อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนค่า ค่า อี ซี นะครับผม อยู่ประมาณ สองร้อยเก้าสิบ นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เป็นน้ำประปาดีๆเองนี่แหละครับ <laughs> โอเคครับผม ส่วนตู้ที่สองนะครับ ที่สองนะครับ ค่า อี ซี อยู่ สี่ร้อย สี่ร้อย กว่าเลยนะครับ โอ้ ค่อนข้างสูงนะครับ ส่วนค่า ที ดี เอส อยู่ประมาณ สองร้อยสิบห้า พี พี เอ็ม นะครับผม ก็ตู้ที่สองนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าไอ้น้ำประปาที่ใช้การกรองเนี่ยมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ ลองมาดู ขวดที่สามนะครับ เห็นไหมครับ ขวดที่สาม มีค่า ที ดี เอส แค่ ห้าสิบ พี พี เอ็ม เองนะครับ ส่วนค่า อี ซี นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับผม โอเค ส่วนตู้ที่สี่นะครับ ตู้ที่สี่ครับ ตู้ ตู้นี้ไม่มี hardness นะครับ ก็จะมี ที ดี เอส อยู่ประมาณแค่ เจ็ด พี พี เอ็ม นะครับ ถือว่าน้ำค่อนข้างบริสุทธิ์มากนะครับ พอมาดูค่า อี ซี ครับ ก็อยู่ประมาณสัก สิบสี่ นะครับผม โอเค ต่อไปตู้ที่ห้านะครับ ตู้ที่ห้านะครับ ที ดี เอส มีแค่สี่เองนะครับ ก็ สอดคล้องกับค่า hardness เมื่อกี้นะครับ ที่มันไม่มีเลยนะครับ ส่วน ส่วนค่า อี ซี ก็มีแค่ประมาณ แปด นะครับ นี่นะครับ แปด เองนะครับ โอเคครับ ไปต่อที่ตู้ที่หกครับ ตู้ที่หกนี้ก็ไม่มี hardness เหมือนกันเมื่อกี้นะครับ ค่า ที ดี เอส อยู่แค่เจ็ดเองนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะสะอาดบริสุทธิ์นะครับ ไม่มีแร่ธาตุครับ แล้วก็ส่วนค่า อี ซี อยู่ประมาณ สิบสี่ นะครับผม โอเค ส่วน ตู้สุดท้ายนะครับ ตู้ที่เจ็ดนะครับ ตอนนี้ hardness ก็เยอะนะครับ ที ดี เอส อยู่ สองร้อยยี่สิบสาม ประมาณนี้นะครับ พี พี เอ็ม จากตู้ เอ้ย จากเครื่องกรองน้ำของผมนะครับ ก็อยู่ที่ อยู่ที่ สิบเอ็ด พี พี เอ็ม นะครับผม แล้วก็ ค่า อี ซี นะครับ อยู่ที่ ยี่สิบ นะครับผม ไมโครซีเมน ครับ ก็การวิเคราะห์น้ำนะครับ ก็จะสังเกต ที่ผมใช้ ไอตัว indicator ที่เป็น hardness หรือว่าการทดสอบความกระด้างนะครับ เนื่องจากว่า ปกติแล้วในห้องแลบเนี่ยก็จะมีการวิเคราะห์หลายๆพารามิเตอร์นะครับ หลายๆตัวทั้งพวกฟลูออไรด์นะครับ คลอไรด์หรือว่า สารแร่ธาตุต่างๆนะครับ แต่ที่ผมใช้ indicator ตัวนี้เนื่องจากว่าไอในตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญเนี่ยมันจะมีตัวเรซินซึ่งเป็นสารที่ใช้สารกรองที่ใช้ดักจับพวกความกระด้างต่างๆนะครับ ดังนั้นหากแต่ละตู้เนี่ยมีสารกรองเรซินอยู่ มันก็จะชัดว่าถ้ามันจับปุ๊บไอตัวสีที่ของ indicator เนี่ยก็จะเปลี่ยนสีนะครับผม ถ้าไม่มีมันก็จะไม่เปลี่ยนนะครับ โดยอย่างเป็นตัวสีฟ้านี่ก็คือ hardness มันก็จะไม่มีนะครับ ความกระด้างไม่มี ดังนั้นผมก็เลยใช้ indicator ตัวนี้นำมาทดสอบนะครับ โดยที่อีกตัวหนึ่งที่จะมาใช้ก็คือเป็นตัว ที ดี เอส กับค่า อี ซี นะครับผม ไอตัวนี้บอกอะไรเราก็คือมันจะบอกว่าตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญที่เป็นระบบ อาร์ โอ เนี่ย ไอระบบ อาร์ โอ เนี่ยมันจะสามารถกรองแร่ธาตุได้ค่อนข้าง อ่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เก้าสิบแปดถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาเคลมมาแบบนี้นะครับ โดยที่หากว่า อ่าไอไส้กรอง membrane หรือว่าไส้กรอง อาร์ โอ เนี่ยยังมีประสิทธิภาพอยู่ มันก็จะกรองอ่าแร่ธาตุได้ทั้งหมดนะครับ อย่างเช่นไอ้ตู้ที่ห้าหรือว่าตู้ที่หกนะครับ ไอ้ตู้เนี้ยค่อนข้างค่อนข้างจะใหม่ ซึ่งไอ้หน้าตู้เขาก็จะอ่าวางไอ้ ตัวสารกรอง membrane นะครับ แล้วก็สารกรองต่างๆที่เขาเปลี่ยนแล้วเนี่ยเขาจะไว้ให้เราดูนะครับ หน้าตู้เลยก็ถือว่าค่อนข้างจะดูแลดีนะครับ ส่วนตู้อื่นๆนะครับ ก็ บางตู้ก็ใกล้เคียงกับไอ้น้ำประปานะครับ ส่วนบางตู้ก็ อาจจะไม่มีระบบ อาร์ โอ นะครับ แต่อาจจะมีการกรองเรซินอยู่ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าในตู้เนี่ยมันไม่บอกรายละเอียดนะ ตู้อาจจะเก่าแล้วก็ได้นะครับ ซึ่ง คุณภาพน้ำก็จะประมาณนี้นะครับ แต่หากว่า เราต้องการที่จะความมั่นใจนะครับ ก็อาจจะซื้อเครื่องกรองน้ำนะครับ ไว้ที่บ้านสักเครื่องหนึ่งนะครับ แล้วก็ ไว้ทดสอบกันเองนะครับ ซึ่งพวก เดี๋ยวนี้ในในตลาดก็จะมีตัวทดสอบตัว hardness นะครับ อย่างง่ายๆเราก็ซื้อไอตัว ที ดี เอส อี ซี อะไรพวกนี้ครับ ขายก็อยู่ประมาณสักไม่ไม่ไม่แพงนะครับ หลักร้อยนะครับ ร้อยสองร้อยประมาณนี้นะครับ ส่วนตัว Indicator Hardness เนี่ยก็ในตลาดก็มีอยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่ง หากนำมา วิเคราะห์เบื้องต้น หรือว่าเอานำมาทดสอบน้ำดื่มของเราเบื้องต้น น้ำดื่ม น้ำกรอง ใส่ถังกรองของเราที่บ้านก็จะทดสอบได้นะครับ เบื้องต้นว่าหากถ้ามันเปลี่ยนสีหรือว่า ทำตามคลิปนี้แล้วนะครับ มันเปลี่ยนอะไรเงี้ยก็มันจะบ่งบอกว่าไอสารกรองนั้นๆนะครับ เริ่มเสื่อมสภาพแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่ง ก็จะ คลิปวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ หาก เพื่อนๆชอบนะครับ ก็สามารถกดไลค์นะครับ แล้วก็กดแชร์อย่าลืม ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมงั้นเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ